ครับสวัสดีครับผมอาจารย์เกตุเก้าฮินดูทลอดนะครับเดี๋ยวมาดูนะครับในช่วงของเดือนมีนาราศีที่รวยซ้ำรวยซากรวยแล้วรวยอีกเกี่ยวเรื่องของการเงินการทองนะฮะคือราศีไหนนะครับก็คือราศีธนูเราเนี่ยแหละฮะที่แบบยาวๆไปเลยอ้าวนะเหตุผลง่ายๆเลยก็คือหนึ่งเลยนะดาวเจ้าเรือนการเงินเป็นเกษตรนะอย่างที่เรารู้กัน นะครับดาวเสาร์เองเนี่ยนะครับเป็นเทพเจ้าแห่งเรื่องของการหลักทรัพย์อยู่แล้วที่ดินนะครับและทีนี้เนี่ยเกี่ยวพวกโรงงานเกี่ยวเรื่องอะไรประมาณนี้นะครับการผลิตขนาดใหญ่นะก็ถือว่าเป็นพวกดาวเสาร์เกษตร นะตะกอนได้แร่เหล็กเกี่ยวกับเรื่องของทรัพย์ในดินเนี่ยต้องยกให้ และดาวเจ้าเรือนเป็นเกษตรเนี่ยเขาเรียกว่าจะให้ผลดีเกี่ยวเรื่องของลาภผลรายได้แต่มันไม่ได้แค่นั้นไอ้ที่ว่ามันรวยไม่จืดที่มันรวยแบบ ซ้ำซากรวยแล้วรวยอีกเงินทองไหลมาเทมาเนี่ยหนึ่งเลยก็เดี๋ยววันที่29มีนาเนี่ย นะครับดาวตัวเราเองเนี่ยจะไปได้ตำแหน่งอุดมเกณฑ์ นะ ก็คือชาวราศีธนูเนี่ยดาวพฤหัสย้ายวันที่29นะได้ราศี ได้อุดมเกณฑ์ที่แปลว่าความราบรื่นอุดมสมบูรณ์อุดมสมบูรณ์เรื่องอะไรเรื่องของหลักทรัพย์เพราะมาจากเจ้าเรือนหลักทรัพย์เห็นไหม หลักทรัพย์ที่ดินนะมาปุ๊บตัวเราเองก็วิ่งเข้าไปอยู่ในเรือนสหชะโดดเด่นในเรื่องของโซเชียลติดต่อประสานงานติดต่อใครนี่ได้หมดเลยนะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยก็ต้องดูนะว่าดาวที่อยู่ในเรือนนี้เป็นเดชเป็นสีมนตรีหรือเปล่าเนี่ยถ้าเป็นเดชสีมนตรีเนี่ยเกื้อกูลแต่ถ้าเป็นการลักินีหรูสาหะมันก็จะลดทอนลงมานะครับแต่ที่แน่ๆเนี่ยแค่ลำพัง2ดวงเนี้ยถือว่าโอเคแล้วยังมีดาวนี้เข้าไปเกี่ยวข้องด้วยเนี่ยดาวเจ้าเรือนลาภะเนี่ยไปเป็นมหาอุดอยู่ในเรือนพันธุอีกแล้วนะลาภะพันธุหลักทรัพย์อีกที่ดินอีกนะการขยายสาขาอะไรต่างๆนะ มันยังไม่จบแค่นั้นนะเด็กนะมันยังมีดาวพระพุธเข้าอีกเนี่ยนะเจ้าเรือนการงานก็วิ่งเข้าไปอยู่ในเรือนหลักทรัพย์อีกนะเอาแถมอีกเอาพระอาทิตย์อีกเอานะเจ้าเรือนความสำเร็จก็ไปอยู่ในเรือนหลักทรัพย์นะและดาวพระพุธนะครับดาวพระศุกร์ดาวพระพฤหัสได้ตำแหน่งอุดมเกณฑ์หมดเลยอ่ะดาวเจ้าเรือนการเงินเป็นเกษตรอีกเนี่ยนะแล้วมันจะไม่รวยไม่จืดได้ยังไงมันจะไม่ประสบผลสำเร็จนะในเมื่อเรารู้ดวงชะตาแล้วสำหรับชาวราศีธนูเองเนี่ยตัวเราเองก็หลุดจากจุดอึดอัดไปแล้วเนี่ยนะเขาเรียกว่าคู่เปลี่ยนแปลงวิวัฒนาการหลุดแล้วนะครับนั่นหมายถึงว่านับจากนี้ไปเนี่ยนะครับชาวราศีธนูเนี่ยก็จะมีแต่เรื่องดีมีแต่เรื่องเฮงมีแต่เรื่องความรวยการเงินถือว่าดวงดาวที่เดินในช่วงนี้เกื้อกูลแบบเกี่ยวเรื่องของรายได้การเงินเนี่ยเป็นหลักเลยนะครับสำหรับชาวราศีธนูนะก็นะขอให้โชคดีนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องบอกนะดาวจรเดินอย่างนี้ต้องดูที่พื้นฐานดวงของบางท่านด้วยนะเพราะบางท่านก็มีมาเซลเหมือนกันโอ้โหอาจารย์ตกงานจะไม่มีกินอยู่แล้วอย่างนั้นก็มีนะเพราะเราดูเป็นภาพรวมของคนทั้งประเทศนะครับแต่ว่าหลักของดาวจรเขาเดินอย่างนี้นะครับเราก็มาชี้แนะแนวทางว่ารวยแล้วรวยอีกรวยไม่จืดนะรวยแล้วหลักทรัพย์ด้วยเนี่ยโอ้โหมัน ไม่รู้จะยังไงแล้วนะก็ถือว่าเฮงที่สุดแล้วล่ะนะครับยังไงก็กราบขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่แวะเข้ามาดูแวะเข้ามาชมนะฮะขอให้ทุกท่านเจริญด้วยอายุวรรณะสุขะพละรวยๆเฮงๆปังๆนะครับ